สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง My Happy Ending ตอนที่ หก เมื่อนางเอกกลับมาบ้าน เธอก็ได้พบกับสามีที่นั่งรออยู่ เธอได้บอกกับเขาไปตรงๆ ว่าทนายบอกเธอว่าตราบใดที่เขาไม่ยอมแพ้เรื่องสิทธิการเลี้ยงดูลูกไปเองศาลก็คงไม่มีทางให้สิทธิ์เลี้ยงดูลูกกับเธอง่ายๆ แต่เธอก็รู้ดีว่าเขาไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆเช่นกัน เธอเลยต้องทำแบบนี้ศาลจึงจะเปลี่ยนใจให้เธอได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกแทน หากคุณไม่ยอมจากไปมือเปล่า ก็เตรียมตัวโดนดำเนินคดีได้เลย สามีนางเอกถาม นี่เหรอคือวิธีปกป้องครอบครัวของคุณ นางเอกบอกว่าเธอนั้นได้อดทนมาจนถึงที่สุดแล้ว ถึงแม้ชีวิตคู่ของเราจะจบลงเพราะคุณ แต่คุณก็คือพ่อของลูกฉัน หากคุณยังมีมโนธรรมเหลืออยู่บ้าง อย่างน้อยที่สุดคุณก็ไม่ควรยุ่งกับลูก ทว่าสามีนางเอกกลับสวนขึ้นมา ตลกชะมัด ใครอดทนกับผมกัน คุณน่ะเหรอ คุณคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์พูดแบบนั้นจริงๆเหรอ ก่อนจะจบลงที่นางเอกไล่สามีของเธอออกจากบ้านไป ไม่นานก็มีข่าวเรื่องที่สามีนางเอกถูกสอบสวน เนื่องจากทำข้อมูลของบริษัทนางเอกรั่วไหล แพร่สะพัดออกไปทั่ว ซึ่งนางเอกก็ได้นั่งดูข่าวนั้นพร้อมกับหมอโจ และสงสัยว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันถูกต้องแล้วใช่ไหม วันรุ่งขึ้น นำแทจูได้มาหานางเอกที่บริษัท เขาได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิด ภายในร้านกาแฟให้นางเอกดู และเตือนให้เธอระวังนักข่าวชอยเอาไว้ เพราะเขาเป็นคนที่ขุดเก่งมาก แต่นางเอกก็รู้สึกไม่สบายใจ ที่เขาจัดการนักข่าวชอยเองโดยไม่บอกเธอ เธอจึงได้ขอยกเลิกการร่วมงานกับเขา เพราะยังไงซะตอนนี้เธอก็ได้คำตอบเรื่องเงินประกันของแม่แล้ว นำแทจูเลยถาม งั้นคุณจะทำยังไงกับคนที่รายงาน ว่าพ่อเลี้ยงของคุณรับเงินประกันมาอย่างผิดกฎหมาย คุณอยากให้ผมหาให้ไหมว่าคนคนนั้นเป็นใคร ทำให้นางเอกนั้นเริ่มลังเล ด้านประธานควอนก็รู้สึกไม่พอใจ ตำหนิยุนจินที่เธอนั้นกำลังจะแต่งงาน กับผู้ชายที่นางเอกโยนทิ้ง แกมีทุกอย่าง ทำไมแกต้องไปกินน้ำใต้ศอกแจวอนด้วย หยุดซะก่อนที่จะอับอายไปมากกว่านี้ ยุนจินเลยถาม ว่าทำไมพ่อต้องเอาเธอไปเปรียบเทียบกับนางเอกด้วย หนูรู้ดีว่าพ่อกำลังจะลงสมัครสสไม่ควรจะมีข่าวเสื่อมเสียเพราะหนู แต่ถ้าพวกเขารู้ว่าพ่อดูดเงินจากมูลนิธิ ไปลงทุนกับบริษัทแจวอนมันจะเกิดอะไรขึ้น และนั่นก็ทำให้ประธานควอนโมโห ตบหน้ายุนจินอย่างแรง ทว่ายุนจินก็ยังคงหัวเราะ และปั่นประสาทพ่อต่อไป ทำไมคะ กลัวเหรอ หนูไม่สนใจสิ่งที่พ่อทำ เพราะงั้นก็หยุดมายุ่งกับเรื่องของหนูสักที ประธานควอนสวน หากแกไม่อยากให้ฉันยุ่ง ก็ไม่ควรสร้างปัญหาให้ฉันตั้งแต่แรก ทำเอายุนจินถึงกับชะงัก ฝั่งนางเอกก็มีนักข่าวโทรเข้ามาไม่หยุด ก่อนจู่ๆจะมีเสียงดังตึ้งดังมาจากข้างนอก ทำให้นางเอกนั้นหวาดกลัวและตื่นตระหนก คิดถึงตอนที่สต็อกเกอร์บุกเข้ามาหาเธอครั้งก่อน เธอจึงรีบวิ่งไปล็อกประตูและปิดไฟทันที ก่อนจะมีเงาใครบางคนปรากฏขึ้นด้านนอก ทว่าคนคนนั้นก็คือพระเอกนั่นเอง ที่มาอาสาขับรถไปส่งเธอที่บ้าน ต่อมาพระเอกก็ได้โดนนางเอกแซวที่เขานั้นบังเอิญไปกดลิฟต์โดนมือเธอจนคนนั้นหน้าแดงขึ้นมาเล่นเอาพระเอกเขินเลิ่กลั่กไปไม่เป็น ก่อนนางเอกจะบอกเขาว่าเธอกลับเองได้เพราะเธอกังวลว่าอาจจะมีนักข่าวดักรออยู่หน้าบ้าน และได้ถามว่าหากเธอทำเรื่องแย่ๆกับเขาเขาจะช่วยยกโทษให้เธอสักครั้งได้ไหมพระเอกจึงขอให้เธอบอกเขาก่อนอย่าให้เขาได้ยินจากปากคนอื่นถ้าเป็นแบบนั้นผมจะได้หาข้อแก้ตัวให้คุณได้ผมด้นสดไม่ค่อยเก่งนะครับ เช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกหยิบขวดยาในตู้เซฟออกมาทำการแปะฉลากเป็นยาแก้ปวดเสร็จเธอก็ลงมาด้านล่างและสังเกตเห็นว่าลูกสาวของเธองอแงเอาแต่ใจไม่ยอมกินข้าวเพราะคิดถึงพ่อก่อนพ่อเลี้ยงนางเอกจะปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับขนมมากมายแต่ลูกสาวนางเอกกลับโยนมันทิ้งนางเอกจึงได้ดุลูกสาวจนเธอร้องไห้หนูเกลียดแม่หนูอยากไปหาพ่อ พ่อเลี้ยงจึงพยายามปลอบสาวน้อยให้สงบลง อีกด้านสามีนางเอกก็ได้ไปที่โรงเรียนลูกสาวและก็ต้องรู้สึกผิดหวังเมื่อรู้ว่านางเอกตัดสินใจไม่ให้ลูกไปโรงเรียนสักพัก ทางนำแทจูก็ได้มาดักพบนักข่าวชอยอีกครั้งเพื่อถามว่ารหัสเข้าโฟลเดอร์ที่ถูกล็อกคืออะไรก่อนนำแทจูจะนำรหัสนั้นมาเปิดและพบว่านักข่าวชอยมีรูปถ่ายของนางเอกตั้งแต่สมัยที่เธอเรียนม.ปลายแถมมีรูปที่ยุนจินกับนางเอกถ่ายด้วยกันด้วยหมอนี่มา stalker ของแท้เลยจริงๆในเวลาเดียวกันจู่ๆยุนจินก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวสไตล์เดียวกับนางเอกจากนั้นเธอก็เดินเข้าไปหาลูกสาวนางเอกถึงในบ้านตอนที่เด็กสาวตัวน้อยเล่นอยู่เพียงลำพังและได้พูดบางอย่างจนเธอนั้นร้องไห้ไม่หยุด พ่อเลี้ยงจึงได้โทรไปบอกกับนางเอกนางเอกจึงรีบเดินทางกลับมาบ้านและพบเข้ากับพ่อเลี้ยงที่ยังคงพยายามปลอบเด็กสาวตัวน้อยที่ร้องไห้ ทันใดนั้นสามีนางเอกก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาและลูกสาวก็รีบวิ่งไปหาเขาทันทีพ่อเลี้ยงบอกกับนางเอกว่าเขานั้นเป็นคนโทรบอกสามีนางเอกเองเนื่องจากนางเอกไม่ยอมรับสายสักที คืนนั้นพ่อเลี้ยงได้บอกกับนางเอกให้เธอยอมยกโทษให้กับสามีเพราะเขาเป็นคนเดียวที่สามารถรับมือกับลูกสาวของเธอได้แต่มันก็เป็นไปไม่ได้สำหรับนางเอกพ่อไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรกับหนูบ้าง พ่อเลี้ยงจึงขอให้นางเอกยอมปล่อยให้สามีอยู่ที่บ้านต่อไปอีก สองสาม วันทำให้นางเอกนั้นรู้สึกเครียดมากกินยาเข้าไปถึงสามเม็ด ส่วนสามีนางเอกก็ได้ถามกับพ่อเลี้ยงว่าเขามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับนางเอกอยากจะบอกหรือไม่ทว่าพ่อเลี้ยงก็ไม่สามารถบอกอะไรเขาได้ในตอนนี้ และตกดึกคืนนั้นนางเอกก็ได้ตื่นขึ้นมาดื่มน้ำทำให้เธอบังเอิญเห็นเข้ากับสามีที่กำลังคุยกับใครบางคนอยู่หน้าบ้านแต่เนื่องจากอาการเมายาเธอจึงไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร เช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ได้เดินทางไปหาทนายซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ฝั่งของเธอยังคงได้เปรียบอยู่หลังจากที่สามีของเธอตกเป็นผู้ต้องสงสัยในเรื่องที่ปล่อยข้อมูลบริษัทรั่วไหล ก่อนนางเอกจะถามกับทนายว่าเราสามารถตรวจสอบประวัติทางการแพทย์ของคู่สมรสได้ด้วยไหม และคำตอบก็คือได้ เพราะหากคู่สมรสเก็บเรื่องอาการป่วยทางจิตร้ายแรงไว้เป็นความลับ มันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการหย่าร้างได้ ทำให้นางเอกเริ่มกังวล กลัวว่าสามีจะรู้เรื่องอาการป่วยของเธอ เธอจึงรีบกลับไปที่บ้าน นำยาทั้งหมดในตู้เซฟใส่กระเป๋า ก่อนสามีนางเอกจะโผล่มา ถามว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ และพยายามเกลี้ยกล่อมให้นางเอก ยอมยกลูกสาวให้เขาดูแล เพราะเขารู้ดีว่านางเอกงานยุ่งมาก จนแทบไม่มีเวลาจะอยู่กับลูกสาว นางเอกจึงถามว่าเธอไปทำอะไรให้ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ ตั้งแต่พวกเขาแต่งงานกัน แต่สามีกลับบอกเธอว่า ผมอยากให้คุณเจอความเจ็บปวดที่เลวร้ายที่สุดในโลก ผมอยากให้คุณได้รู้ว่าการตกอยู่ในขุมนรกมันเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่ผมสามารถบอกคุณได้ พอพูดจบเขาก็เดินออกจากห้องไป และคำพูดพวกนั้นของสามี มันก็ทำให้นางเอกคิดถึงอดีต ในตอนที่แม่อุ้มเธอเดินลงทะเลไปด้วยกัน ซึ่งในปัจจุบันความทรงจำนั้นก็เหมือนคอยเตือนเธอว่า เธอเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทรมานทั้งหมด ทุกครั้งที่เธอถึงทางตัน เธอก็จะนึกถึงเหตุการณ์นั้น ถึงแม้เธอจะเกลียดมัน และอยากจะลืมมันแค่ไหนก็ตาม ในทางกลับกัน พระเอกก็สืบจนได้รู้แล้วว่า แบ็กซึงจูเคยได้รับทุนการศึกษา จากมูลนิธิเยอินของประธานควอน ส่วนประธานควอนก็ได้ให้คนคอยจับตาดูยุนจินไว้ อย่าให้เธอทำอะไรโง่ๆ ขณะเดียวกันหุ้นของบริษัทนางเอกก็ยังคงดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากข่าวที่สามีเธอปล่อยให้ข้อมูลบริษัทรั่วไหล ก่อนนางเอกจะโทรไปบอกให้นำแทจู ช่วยค้นหาประวัติการโทร หรือประวัติการทำธุรกรรมของสามีเธอ มาให้มากและเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต่อมานางเอกได้ตามยุนจินมาพบ เพื่อให้เธอนั้นเซ็นสัญญาเป็นจิตรกรของบริษัท เพราะก่อนหน้านี้พวกเธอเคยตกลงกันไว้ว่า ยุนจินจะเซ็นสัญญา หลังจากวาดภาพวอลเปเปอร์ภาพนั้นเสร็จ และที่นางเอกตัดสินใจแบบนี้ ก็เพราะทนายแนะนำให้เธอเปิดตัวเมียน้อย ต่อหน้าสาธารณชน เพราะหากยิ่งผู้คนให้ความสนใจยุนจิน กับสามี สิบแปด มงกุฎของเธอมากเท่าไหร่ เธอก็จะได้รับความเห็นใจจากผู้คน และบริษัทของเธอก็จะอยู่รอด นางเอกจึงตัดสินใจจ้างยุนจิน เพื่อสร้างแสงให้เธอ ทำให้เธอนั้นมีชื่อเสียง หลังจากที่เป็นศิลปินมา ยี่สิบ ปี แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จ ทว่าสุดท้ายนางเอกก็เปลี่ยนใจ ยกเลิกการเซ็นสัญญา และได้พูดดูถูกยุนจิน ยุนจินก็เลยบอกว่า เธอนั้นเบื่อหน่ายเต็มที กับการดูถูกจากนางเอกและพ่อของเธอ ก่อนยุนจินจะบอกกับนางเอก ว่าสามีนางเอกก็คือสิ่งสำคัญที่สุดของเธอ และเธอก็ยอมเสียทุกอย่างได้เพราะเขา ระหว่างเดินทางกลับ ยุนจินก็ได้ขอคุยกับพระเอก ฉันรู้ว่านายผิดหวังในตัวฉัน แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเลิกคบกันนี่ ทว่าพระเอกกลับบอกกับยุนจินว่าอย่าติดต่อมาหาเขาอีก ยุนจินจึงพยายามยั่วโมโหพระเอก บอกว่านางเอกเป็นคนเอาข้อมูลการออกแบบของเขาไปใส่ร้ายสามีของตัวเอง แต่สุดท้ายยุนจินก็ต้องตกใจ เมื่อรู้ว่าพระเอกรู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว และเขาก็เป็นคนมอบมันให้เอง คืนนั้นขณะที่สามีนางเอกกำลังจะขับรถออกไปข้างนอก เขาก็บังเอิญพบเข้ากับโทรศัพท์ของใครบางคนอยู่ภายในรถของเขา และเมื่อเห็นว่าสายโทรเข้าออกในโทรศัพท์เครื่องนั้นเป็นเบอร์ของแบ็กซึงยูทั้งหมด มันก็ยิ่งทำให้เขาประหลาดใจ ก่อนเขานั้นจะโทรไปหายุนจิน ทางนางเอกก็ได้เดินทางไปที่งานมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิเยอิน ที่นั่นเธอได้พบกับนำแทจู ที่นำข้อมูลที่สืบได้มามามอบให้กับเธอ และได้บอกว่าพระเอกก็รู้เรื่องที่เธอนั้นจะปล่อยงานออกแบบของเขาให้รั่วไหล เพื่อใส่ร้ายสามีอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังคงมอบข้อมูลนั้นให้ด้วยความเต็มใจ ต่อมาขณะที่นางเอกขึ้นไปกล่าวบนเวที เธอก็ได้ชะงักไปพักหนึ่ง เมื่อมองไปเห็นเข้ากับสามีที่ยืนอยู่ ก่อนนักข่าวจะรัวถามเกี่ยวกับเรื่องสามีเธอ แต่ในตอนที่เธอกำลังจะเปิดเผยเรื่องชู้สาว ระหว่างสามีกับยุนจินให้นักข่าวรู้นั้น เธอก็ได้รับข้อความจากสต็อกเกอร์อีกครั้ง และดูเหมือนว่าสต็อกเกอร์จะอยู่ภายในงานด้วย เพราะเขาได้ส่งรูปเธอตอนอยู่บนเวทีมาให้แบบรัวๆ ก่อนจะส่งรูปตอนที่เธออยู่กับลูกสาว รวมถึงรูปขวดยารักษาอาการป่วยทางจิตของเธอมาให้ ทำให้นางเอกกลัวจนไม่กล้าพูดอะไรต่อ หลังจากงานจบ ยุนจินก็ได้เดินไปพบสามีนางเอก เขาถามว่าเธอทำไมต้องใช้โทรศัพท์สำรองคุยกับแบ็กซึงยู โดยแสร้งทำเป็นว่าตัวเองนั้นเป็นพี่ชายฝาแฝดของเขาที่ตายไปแล้วด้วย แต่ยุนจินกลับปฏิเสธว่าโทรศัพท์นั่นไม่ใช่ของเธอ และเธอก็ไม่รู้จักแบ็กซึงยู ทว่าสามีนางเอกกลับดูไม่เชื่อที่เธอพูดสักเท่าไหร่ ทางนางเอกก็ยังคงโดนนักข่าวตามมาสัมภาษณ์ ทว่าพระเอกก็โผล่มาช่วยพาเธอหนีจากนักข่าวได้ทัน นางเอกได้กล่าวขอโทษพระเอกที่เธอทำให้งานออกแบบที่เขาทุ่มเทอย่างหนักรั่วไหลออกไป พระเอกจึงถามนางเอกว่าแน่ใจใช่ไหมว่าจะไม่เสียใจทีหลัง เพราะตอนนี้เธออาจจะคิดว่าเธอกำลังทำร้ายสามีของเธออยู่ แต่สุดท้ายเธอก็จะกลายเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุด ในเวลาต่อมา เมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้เปิดดูข้อความที่สต็อกเกอร์ส่งมาอีกครั้ง ก่อนจะพบเข้ากับข้อความสุดท้ายที่เป็นลิงก์ ซึ่งมันก็คือลิงก์บริษัททางการแพทย์ที่มีชื่อว่าโดริมไบโอ เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกก็ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลที่นำแทจูนำมาให้ และมันก็ทำให้เธอตกใจมาก เมื่อพบว่าสามีของเธอเคยโทรไปที่บริษัทโดริมไบโอ เธอจึงได้โทรไปที่นั่น และมันก็ทำให้เธอยิ่งตกใจมากขึ้น เมื่อพบว่าที่นั่นเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญในการตรวจ ดี เอ็น เอ นางเอกจึงรีบกลับไปรื้อค้นจนทั่วบ้าน ก่อนเธอจะไปพบเข้ากับเอกสารบางอย่าง ที่ทำให้เธอถึงกับช็อก และตอนที่หกก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ